กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com นะครับและแล้วก็กลายเป็นเรื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วไม่รู้คิดนึกอะไรดลใจนะครับถึงหยิบขวดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยนะครับมาฉีดเข้าใส่นักข่าวแล้วก็ฉีดอยู่ในระดับที่สัมผัสบริเวณดวงตาแล้วก็ใบหน้าอาจจะมองว่าเป็นการกระเซ้าเย้าแย่หรือว่าอาจจะมองว่าพลเอกประยุทธ์นั้นกลัวการติดโควิด -19 อย่างหนักนะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยคนไทยวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็สื่อต่างประเทศเนี่ย หยิบเอาพฤติกรรมนี้เนี่ยไปตีแผ่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบนะครับกันอย่างหนาหูเลยทีเดียวเราจึงมาในหัวข้อข่าวแรกที่ว่าไม่มีใครเขาทำกัน เป็นข่าวไปทั้งโลกแม่ทำไปได้ ต้องหยิบวลีเด็ดของพิธีกรรายการโทรทัศน์ในอดีตมาพูดเลยนะครับแม่ทำไปได้ ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับ คือจะหยิบเอาขวดสเปรย์แอลกอฮอล์เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพมา แล้วก็ฉีดใส่นักข่าว นะครับแบบนี้ ผมก็ว่าตามตรงนะครับตั้งแต่การระบาดโควิดมาปี2ปีผมก็ไม่เคยเห็นใครเขาทำกันแบบนี้ จะเล่นกันจะแย่กันจะแสดงออกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ดูครับที่เราแคปมาเป็นสื่อภาษาอังกฤษ หมายถึงว่าเป็นสื่อต่างประเทศนะครับ อย่าง Channel News Asia เขาบอกว่านี่คือเขาพาดหัวเลยนะ นายกรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าวคุณผู้ชมเข้าใจไหมเวลาคนติดตามข่าวผ่านทางโซเชียลเนี่ย หลายคนมีพฤติกรรมอ่านแต่พาดหัว ลองดูคนต่างประเทศเข้าไปอ่าน Channel News Asia ที่สิงคโปร์เนี่ยแล้วเขา อ่านว่านายกไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว ประเทศไทยเสียหายไหมครับ นายกเองก็เสียหายนะครับครม.ทั้งคณะก็เสียหายคนมันจะจินตนาการว่ายังไงโหฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว หรือ Independent ของอังกฤษเนี่ยนี่อังกฤษเลยนะฮะนู่นเลยครับคนละโลกกันเลยนะครับ บอกว่านายกรัฐมนตรีไทยปิดการแถลงข่าวด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว อันนี้ใส่ลงไปอีกว่าปิดการแถลงข่าวโอ้โหคนต่างประเทศเขาจะตีความว่ายังไงล่ะ ปิดการแถลงข่าวด้วยการคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมถ้าไม่ดูภาพอ่ะ เห็นแต่พาดหัวคุณผู้ชมจะจินตนาการว่ายังไงปิดการแถลงข่าวด้วยการฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว หรือ Financial Review เนี่ยบอกว่า นักข่าวไทยต้องรับมือกับสเปรย์เมื่อนายกรัฐมนตรีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่พวกเขา พาดหัวข่าวน่าตกใจมากนะครับคุณผู้ชมครับ The Sun นะครับสื่อของอังกฤษก็เผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านทาง YouTube โดยบอกว่านายกไทยฉีดสเปรย์ล้างมือใส่นักข่าวหลังจากถูกถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี โดยมีคอมเมนต์หนึ่งถึงขนาดบอกว่าว้าวนี่คือฝรั่งเขาพูดนะครับ พฤติกรรมของเขาทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดูเป็นนักบุญไปเลย โอ้โหเอาไปเปรียบเทียบกับโดนัลด์ทรัมป์เลยนะฮะ หรือสื่อสหรัฐอย่างสกายเนี่ยก็บอกว่า นายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าวและฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว ท่านจะมีเจตนาอะไรก็สุดแท้แต่คนจะตีความนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากัน แต่สิ่งที่ทั่วโลกเขานำเสนอไปสิ่งที่คนไทยวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆไม่ทำหรืออยู่เฉยๆยังจะดีกว่า อยู่เฉยๆถือสเปรย์แอลกอฮอล์ในมือก็ไม่มีใครว่า ไม่ต้องไปเที่ยวฉีดใส่คนนั้นคนนี้เนี่ย ทำให้มันได้อะไรขึ้นมา แล้วผลที่มันเกิดขึ้นกับ ตัวของนายกและตัวของประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่เห็น มันมีอะไรดีขึ้นมาไหมครับแบบนี้เนี่ย ซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์เองก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับจาก พฤติกรรมที่ทำลงไปคือตอนที่ฉีดเนี่ยเหมือนไม่ได้คิดเลยนะครับเห็นไหมครับนึกอยากจะฉีดก็ฉีดพูดไปแป๊บแป๊บแป๊บฉีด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 เห็นไหมฮะ ฉีดฉีดฉีดเหมือนจะเดินไปแล้วกลับมาฉีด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  เนี่ยฉีดแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยฉีดไปเรื่อยฉีดฉีดอะไร นะฮะ คือไม่ได้ว่าฉีดค้างไงนะพูดไปฉีดไปเดี๋ยวฉีดฉีดฉีด เดี๋ยวฉีดอีกเห็นไหมครับ หน้ากากจะใส่ก็ไม่ใส่ก็ถืออุดจมูกอย่างนั้นเห็นไหม นะแกเป็นคนบุคลิกที่ไม่เหมือนใครอ่ะนะเป็นคนไม่เหมือนใครนะพลเอกประยุทธ์เนี่ย เห็นไหมครับหน้ากากแกใส่ก็ไม่ใส่ก็เดี๋ยวจะพูดก็จะหยิบหน้ากาก มีใครเขาใส่หน้ากากแบบเอาหน้ากากมาอุดปากตัวเองอุดจมูกตัวเองแบบนี้มีไหม เห็นไหม แกมีบุคลิกพิเศษแหละนะเป็นสไตล์แกเลยนะครับ แถวบ้านเรียกคนไม่รู้หวัน ไม่รู้หวันไหน หวันนี่คืออะไรครับเป็นภาษาประจำท้องถิ่นหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าแกมีสไตล์เป็นคนมีบุคลิกนะครับ แต่ผมถึงบอกแกเรื่องของการตีความก็สุดแท้แต่มาดูคนนี้มาดูข่าวถัดไป นั่นไงว่าแล้วปารีณาป้องนายกมันคือการแสดงความรัก มันคือการแสดงความรัก อยู่ที่มุมมอง คนไม่ชอบทำยังไงเขาก็ไม่ชอบ คุณปารีณาซึ่งรักนายกแน่นอน ถึงขนาดออกมาบอกว่าที่นายกทำไปทั้งหมดเนี่ยมันคือการแสดงความรัก คุณปารีณาโพสต์แบบนี้เลยนะครับบอกว่า เมื่อเครื่องพ่นฆ่าเชื้อที่ทำเนียบเสีย ก็เป็นเรื่องที่นายกจะแสดงความรัก และห่วงใยต่อสื่อมวลชน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แฮชแท็ก สื่อหานายกเมื่อนายกรักหลอกจึงหยอกเล่น แฮชแท็กพลเอกประยุทธ์นายกขวัญใจสื่อ คือจริงๆถ้าดูในคลิปที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่เนี่ย นักข่าวจะหัวเราะนะครับที่นายกฉีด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 แล้วก็พูดเนี่ยหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักคุณปารีณาก็เอาประเด็นตรงนี้มาขยายความ ว่าสื่อเนี่ยหานายก เมื่อนายกรักหลอกจึงหยอกเล่น พลเอกประยุทธ์นายกขวัญใจสื่อ รักและห่วงใยต่อสื่อมวลชนใช่ไหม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  เห็นไหมครับ อยู่ที่มุมมองผมบอกแล้วนะครับคุณปารีณาเนี่ยบอกว่า นายกรักสื่อ รักหลอกจึงหยอกเล่น นะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงโอ้นี่แกรักเห็นไหมเอาภาพตอนที่นายกเนี่ยนะครับไปลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีพื้นที่สสของคุณเอ๋ คุณเอ๋ก็กอดซัด รักอะไรจะขนาดนั้น รักจริงๆนะครับถึงขนาดที่รอบนี้เนี่ยบอกว่านี่นายกยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ จากสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยแต่คุณเอ๋บอกว่านายกรักไง รักหลอกจึงหยอกเล่น เราก็เลยมาในหัวข้อที่ว่านั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วกูว่าแล้ว คุณเอ๋เนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะจะทำอะไรก็ตามแต่ เพราะแกเนี่ยปกป้องพลเอกประยุทธ์ทุกอย่าง นะครับ มีผู้ใต้บังคับบัญชาแบบนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นผู้ใต้บังคับบัญชากันนะครับ เพราะนายกเป็นฝ่ายบริหารคุณเอ๋เป็นสสก็คนละทางกันนายกก็ไม่ได้เป็นอะไรกับพลังประชารัฐคุณเอ๋เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเป็นสส แต่ดูคุณเอ๋เนี่ยรักมากนะ รักจริงๆนะ นะฮะ มาต่อกันที่ข่าวหนักๆกันสักหน่อยนะครับหัวข้อข่าวถัดไปก็คือค่าข้าวแพงเวอร์สวเปิดข้อมูลโต้ไม่ถึง 2,500 บาทต่อวันต่อคน คืองี้คุณผู้ชมมันมีการแฉในโซเชียลมีเดีย บอกว่าทุกวันนี้เนี่ย ค่ากับข้าว อาหารว่างเครื่องดื่ม ที่ดูแลสวสมาชิกวุฒิสภาจำนวน250 คนเนี่ย ในวันไหนก็ตามที่มีการประชุมเนี่ยตกหัวละนะต่อวันนะ วันละ 2,500 บาท พอข่าวนี้สะพัดออกไปในโซเชียลมีเดียคนก็ฮือฮาบอกว่าโอ้โห อันนี้กินอะไรกันนักกันหนาต่อคนเนี่ยตกวันละ 2,500 เลยเหรอมันจะไม่แพงไปเหรอคุณผู้ชมครับ แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมครับมีการเสนอข่าวออกมา ว่าข้อมูลที่นำเสนอว่าสว250 คน มีค่ากินค่าดื่มในวันประชุมเนี่ยคนละ 2,500 ต่อวันเนี่ย ตกเป็นเงินถึง 625,000 บาทต่อวันเนี่ยไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริงสำนักเลขาธิการวุฒิสภาได้ทำเอกสารชี้แจงเลยบอกว่ามันไม่ถูกต้อง คลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสียหายแก่วุฒิสภาและเป็นสถาบันนิติบัญญัติของประเทศไม่จริงสวบอกแบบนี้ลองมาดูตัวอย่างสิการประชุมสมัยสามัญประจำปีครั้งที่2หรือว่าครั้งล่าสุดในระหว่างวันที่1พฤศจิกายนถึง28กุมภาพันธ์63ถึง64ซึ่งประชุมทั้งหมดเนี่ย24ครั้ง จากงบประมาณในปี64ได้รับงบประมาณทั้งหมดเนี่ย 14,845,000 บาท ใช้จ่ายไปทั้งหมดเนี่ย 4,535,083 บาท หรือว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยตกวันละ 88,961 บาทกับอีก79สตางค์ จึงทำให้ระยะเวลา24วันของสมัยประชุมที่ผ่านมามีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงอาหารรับรองสวเฉลี่ยต่อคนต่อวันแค่630บาท เพราะฉะนั้นจากข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจึงยืนยันว่าการเบิกจ่ายงบประมาณนี้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการทุกประการ คือพยายามจะบอกว่าไอ้ข่าวที่ตกวันละ 2,500 ต่อคนต่อวันเนี่ยมั่ว fake news แต่บอกว่ามันตกแค่วันละ600กว่าบาท พอวุฒิสภาชี้แจงออกมาว่าวันละ600กว่าบาทเนี่ย ประชาชนก็ยังวิจารณ์ต่อนะครับว่าโหวันหนึ่งเนี่ยกินเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย630 บาทใช่ไหม ใช่630 บาท ประชาชนก็ยังมองว่าก็แพงอยู่นะ มันต้อง630 บาทเลยเหรอ นะ ถ้า630 บาทมื้อเช้าไม่กินน่ะส่วนใหญ่เพราะมีผมดูนะคือเพราะว่าเขาเข้าประชุมกัน9 โมง 10 โมงละ9 โมง 10 โมง ก็จะมีมื้อเที่ยง อาจจะมีอาหารว่างคั่นบ้างแล้วก็อาหารเย็นหลักๆน่าจะเต็มที่2 มื้อ 2 มื้อก็คือเที่ยงกับเย็น แล้วก็อาหารว่างก็ตกมื้อละหลายร้อยอ่ะลองใช้คำว่าตกมื้อละหลายร้อยก็ต้องมี200-300นะครับเพราะวันหนึ่งจ่ายถึง630คนก็มองว่าโอเคถ้าไม่ถึง 2,500 บาทก็ดี แต่630ก็ยังรู้สึกว่าแพงอยู่ ก็ไม่รู้นะครับนานาจิตตังแต่ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็ชี้แจงออกมาแบบนี้ นะคุณผู้ชมก็ลองไปพิจารณากันดู นะฮะ ไปตรวจสอบสถานการณ์ที่เมียนมากันสักหน่อยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยยัง ระอุ เรามาในหัวข้อที่ว่าแม่ชีถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนหยุดปราบประชาชนเมียนมายังระอุ ยังระอุนะฮะคุณผู้ชมครับ เราไปดูภาพกัน เดี๋ยวถ้าทีมงานเปิดมาถึงภาพของแม่ชีที่คุกเข่าเนี่ยก็หยุดเอาไว้หน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้ภาพดังกล่าวเนี่ยถูกกระจายออกไปทั้งโลกคุณผู้ชมดูภาพนี้ ขอภาพนี้ภาพเดียวเลยฮะคุณผู้ชมครับขอภาพนี้ก่อน คือสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เมียนมาระอุมากนี่ขอบคุณภาพจาก AP นะฮะ เขาบอกว่าภาพหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยชื่อว่าซิสเตอร์แอลโลสนูทอล เป็นแม่ชีนิกายโรมันคาทอลิกอายุ 45 ปีในเมืองมิตจีนา กำลังคุกเข่าต่อหน้ากองกำลังรักษาความมั่นคงติดอาวุธของรัฐบาลทหาร วิงวอนให้พวกเขาไว้ชีวิตเด็กๆและเอาชีวิตของเธอไปแทน ซึ่งต่อมากลายเป็นภาพไวรัลที่ถูกส่งต่อกันในโลกออนไลน์ และเธอได้รับการยกย่องในหลายประเทศที่ส่วนใหญ่แม้จะนับถือต่างศาสนากัน เธอบอกว่าฉันคุกเข่าลงขอร้องไม่ให้พวกเขายิงและทรมานเด็กๆ แต่ให้ยิงฉันและฆ่าฉันแทน โอ้โหคุณผู้ชมดูนะ ดูแต่ละคำพูด แล้วก็ ภาพที่มันแสดงออกมา คือเราจะเห็นเลยนะฮะว่ามีตำรวจ2นายซ้ายกับขวาอีก3คนที่ยืนอยู่สงสัยงงๆอยู่นะครับ คุกเข่าลง แล้วก็ยกมือไหว้ แม่ชีบอกว่าฉันคุกเข่าลงขอร้องไม่ให้พวกเขายิงและทรมานเด็กๆแต่ให้ยิงหรือว่าฆ่าฉันแทน โอ้เป็นภาพที่ต้องบอกเลยนะครับว่า สนั่นหวั่นไหวไปทั้งโลกจริงๆคุณผู้ชมก็ดูเองแล้วกัน ถึงขนาดแม่ชีคุกเข่าเลยนะครับ ส่วนทีมงานไหลภาพถัดไปไปเรื่อยๆได้เลยครับณขณะนี้การปราบปรามประชาชนที่ออกมาชุมนุมประท้วงยังมีการใช้กระสุนจริงทำให้มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นณขณะนี้สูงถึงเกิน60ศพ และก็มีผู้ชุมนุมถูกจับกุมอีกมากกว่า 1,850 คน ผู้ชุมนุมพยายามปรับยุทธวิธีในการต่อสู้หลายแบบนะครับ เช่นในวันอังคารที่ผ่านมาประชาชนสักประมาณกว่าพันคนอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็น ออกมาตามถนนในเมืองมันทะเลถือโล่ประดิษฐ์เองพร้อมกับชู3นิ้ว แต่รวมตัวกันไม่กี่นาทีก็แยกย้ายเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตำรวจปราบจราจร ขณะที่ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้วิธีการขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปตามถนนหนทางต่างๆนอกจากนั้นสำนักข่าว ABC ของออสเตรเลียนะครับแจ้งว่านายซอลมิดลิน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า NLD ของนางองซานซูจี เสียชีวิตแล้วนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ระหว่างอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง นี่ฮะ ซึ่งตามรายงานนายเมียดลินเนี่ยเป็นสมาชิก NLD คนที่2ที่เสียชีวิตระหว่างที่ถูกควบคุมตัวต่อจากนายคินมองลัดอดีตผู้จัดการฝ่ายรณรงค์หาเสียงของ NLD โดยนายดังกล่าวเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ยังระอุครับและไม่รู้ว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนท่าทีของมหาอำนาจหรือว่า UN ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนคนพม่าหรือว่าคนเมียนมาตอนนี้ ก็ลุกฮือขึ้นมาต่อสู้และเริ่มแล้วนะครับมีสถานการณ์ที่ว่าจะมีหลายคนพยายามอพยพหนีซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่พวกเขาจะหนีมา พึ่ง เย็นเนี่ยหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ยก็คือไทยของเรานะครับซึ่งก็ต้องเตรียมการรับมือไว้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com กลับมาพบเจอกันใหม่ในวันศุกร์นะครับขยี้ข่าวทอล์กตอน 2 ทุ่มวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ